มาแล้ว
ยอมรับว่าให้เว้ากันบ่
เพื่อเพื่อหางวด
จานกับซ้อนอยู่ข้างหลังนะคะ
ร้านประจำ จ้าแม่ ร้านประจำของเราอยู่ที่ขามเรียง เอาไปแม่บินอะไรนี่
ฮะ
กินอะไรหนูเอ็มวี
มีหมกหน่อไม้
ดูไม่ได้เหรอ
เท่าไหร่
มีหมกปลานิล
อะไร
<laughs> มีตำลาวหอยนา มีหมกเห็ดรวม ร้านนี้ชื่อร้านว่า
นี่หอย ตำโคกแตก
เสียงแม่ ร้านตำคกแตกร้านประจำของเรา ร้านอยู่สามแยก ขามเรียง สามแยกตัวไหว้ขามเรียง บรรยากาศเราก็
อืม
เขียวขจีแล้วนะ
ปีเดียวยังถือว่าเอิญประจำอยู่อ่ะเอิญยังถือว่าเวลาประจำอยู่
ร้านประจำถ้าเรามาตรงนี้
บ่
อ่า แล้วก็มีหนึ่งสมาชิกมาด้วยนะคะ ไล่หนีก็ไม่หนีนะคะ คนนี้
ไปนี้กับวันนี้
แจ้งตำรวจจับกูเด้อ
อุกอัง
<laughs> โอ๊กอ่ะ
อุกใจน้ำ
เก็บของเดียวก่อนเฮ้าอั่นเครื่องชั่วโมงผมก็ยังบ่ไปก่อนอยู่
เงือดไหลโอ้
ออกมาจากไหนมาถามว่าว่าเอา
เจ้าทานยัง
จะถ่ายยังไง
อ๋อ
<laughs> ทานซูนั่นแหละนี่
แน่ใจนะว่ากินสามคนเนี่ย
อ้าว ยังไม่หมดนะจ๊ะ
โทรเรียกกองกำลังเสริมสิ
รับแล้วคอยว่าแล้วออกมาตะโดดในพี่นะ
วันละมาหอละตีฮะ
อันนี้ออมหมูจ้า
อันนี้ปิ้ง
ออมหมูพี่
อันนี้ลุ้นลุ้นว่าจะไข่ไหมเนี่ย
ใช่
ปลาน่ะไม่ไข่แต่พี่น่ะไข่
ไข่ในไข่เราอยู่
หมูเจ้ามันไข่อยู่แล้ว
สองฟอง
เธอเบิ่งหน้าเธอเนี่ย
<laughs>
หนู
เอาพี่ดูดู พี่ดูดูไข่ไหม เอาทำไมไม่เอาตัวไข่มา
พอขาเพิ่นกับนักแกงอยู่ผมนักแกง
<laughs> เอามาอีกสิกินไข่มันไหม
โอ้เศร้าเศร้า
<laughs> มาพี่น้องกินข้าวเช้าน้ำกัน
อืมหมกปลานิ่น
โอ้ย
อืมแบบ
สองอายนี่ไอวี่เราอะออกก่อนกับตามมี เพราะว่าเราง่วงนอน ตอนนี้รับกลสุดๆแล้วข่อยว่า มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเช้าน้ำกัน โอ้ย มาเด้อขวัญข่อยเอ้ย
ตำฮุงส่วงให้ป่ะเฮ้ย
หืม เลิศ
อืมกินหอยพี่เริ่มมีกินหอยเบิร์ตอน
อืมกินหอยเพิ่นว่า
เออ
เจ้าคือพองเดี๋ยวพี่มุมนี่
กินหอย ที่นี่เจ
พองมากใช่
มันเป็นกับเสื้อ
ไม่ มันเป็นกับแสง เอาเถอะ
มันเป็นกับนาไอนะ
กินหอย อันแมงวันตัวนี้ก็ได้ป้วนหนากล้องแฮะ เอ้ย
แบบป่ะ
พี่น้อง
นี่กล้องนี่เขายื้อกัน
แซ่บๆน้ำกัน
บ่หยือทุกวันนี้เขาใช้มือตู
มามาจ้า
กล้องเด้อ
ข้าวเช้าด้วยกันนะคะ